อดีตดีเจสาวเปิดร้านขนมจีนถาดสารพัดน้ำยาเติมผักไม่อั้น นางสาวปิยนันท์ปัญญายงอายุ 36 ปีหรือดีเจอ๋อย อดีตนักจัดรายการสถานีวิทยุในจังหวัดตรัง พร้อมด้วยสามีคือนายสันติอ่อนพูน อายุ 37 ปี ได้ช่วยกันเปิดร้านขนมจีนแปลกแนวใหม่ ที่มีชื่อว่า ขนมจีนถาดพารวยเป็นเจ้าแรกในจังหวัดตรัง เนื่องจากแทนที่จะนำขนมจีนมาใส่ถ้วยหรือใส่ชาม เหมือนกับร้านอื่นทั่วไป แต่กลับเลือกนำขนมจีนมาใส่ถาดแทน ซึ่งมีปริมาณเท่ากับขนมจีนทั่วไปประมาณ 3 จาน แถมยังใส่น้ำยาชนิดต่างๆ ให้จนแทบล้นถาด ไม่ว่าจะเป็นน้ำยากะทิ แกงน้ำเคย แกงเขียวหวานไก่ น้ำยาป่าตีนไก่ หรือน้ำพริก ตามแต่ความชอบ จนลูกค้าสามารถทานได้จนอิ่มแปรในราคามิตรภาพ สำหรับจุดเริ่มต้นของการเปิดร้านขนมจีนถาดพารวย มาจากการที่สามีของดีเจอ๋อย เป็นคนที่ชอบทานขนมจีนมาก ไปร้านไหนก็จะทานครั้งละ 4-5 จาน หรือทานเส้นขนมจีนหมดไปครั้งละ 1-2 กิโลกรัมเลยทีเดียว ดังนั้นเธอจึงตัดสินใจมาเปิดร้านแนวแปลกใหม่ ด้วยการนำถาดมาใส่ขนมจีน รวมทั้งใช้ตกแต่งร้านพร้อมกับเรียนรู้วิธีการทำน้ำยาสูตรต่างๆจากออนไลน์ โดยเฉพาะน้ำยาป่าตีนไก่ ซึ่งปกติจะเป็นเมนูของชาวอีสาน แต่เธอได้นำมาปรับปรุงให้รสชาติถูกคอชาวใต้ และกลายเป็นหนึ่งในเมนูยอดฮิตอย่างรวดเร็ว โดยลูกค้าบอกว่าขนมจีนอร่อยมาก และเยอะมาก ขณะที่ผักเคียงหรือผักเหนาะ ตามภาษาใต้ลูกค้าก็เติมได้ไม่อั้น เพราะเพื่อนๆของเธอปลูกเองแบบปลอดสารพิษ ทั้งนี้หลังจากเปิดตัวขนมจีนถาดพารวยมาได้เพียงไม่กี่วัน ปรากฏว่าได้รับความนิยมจากลูกค้าเป็นอย่างดี โดยวันปกติจะขายขนมจีนหมดวันละ 8-10 กิโลกรัม ส่วนวันเสาร์อาทิตย์จะขายดีมากถึงวันละ 15 กิโลกรัม หรือประมาณวันละไม่น้อยกว่า 60 ถาด ซึ่งส่วนใหญ่จะขายหมดเกลี้ยงตั้งแต่ช่วงบ่ายๆแล้ว และจะไม่ทำเพิ่มอีกอยากให้ทั้งเส้นขนมจีนและน้ำยาสดใหม่วันต่อวัน โดยหากเป็นน้ำยากะทิและแกงน้ำเคยจะมีราคาถาดละ 30 บาท ยกเว้นแกงเขียวหวานไก่กับน้ำยาป่าตีนไก่จะมีราคาถาดละ 50 บาท ส่วนน้ำพริกให้ทานฟรีไม่อั้น พร้อมจัดบริการส่งขนมจีนฟรีถึงบ้านเฉพาะในเขตเทศบาลนครตรัง โดยไม่จำกัดว่าลูกค้าจะสั่งกี่ชุด สำหรับขนมจีนถาดพารวยเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 10:30 น.เป็นต้นไป พิกัดตั้งอยู่บนถนนรักจันทร์เยื้องๆสำนักงานเทศกิจเทศบาลนครตรัง หรืออยู่เลยแยกโกชอยมาทางสำนักงาน TOT ตรัง ประมาณ 200 เมตร โดยช่วงนี้จัดโปรโมชั่นเอาใจลูกค้าสายนักกิน ทานหมด 2 ถาดแถมฟรี 1 ถาด แต่ต้องทานให้หมดและทานคนเดียวด้วย มิเช่นนั้นจะต้องจ่ายค่าขนมจีนเอง ผู้ที่สนใจอยากไปลองชิมสอบถามข้อมูลได้ทางเพจขนมจีนถาดพารวย หรือโทร 064-174-5158 Trangstory รายงาน